สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC เมิร์ดสกูทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาผมพอกับสนุกคือเก่าที่ช่องสนุก ที่ช่องสนุกสาวลาวเนาะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็ ลมหนาวหนาวเนาะพี่น้องหัวลมออกแล้วพี่น้องก็ลมตะแลงวานนี่พุ่นแหละเนาะก็จนฮอดตอนเช้าพี่น้อง หนาวแล้วเนาะ มื้อนี้สนุกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องพุ่นแหละไปใส่ฝุ่นหมักโมหมักแตงเนาะพี่น้องสนุกสิพาไปเบิ่งว่าหมักแตงของสนุกค่ะ ออกไปบ่เนาะพี่น้องแล้วก็ไปใส่ฝุ่นนำกันเลยเนาะ ไปกันเลย พุ่นแหละสนุกกับสิพาลงถุงนาพุ่นแหละเนาะพี่น้อง ปลูกหมักแตงอยู่ถุงนาเนาะ กับสิพาลงถุงนาพุ่นแหละพี่น้อง ไปผู้เดียวเนาะพี่น้อง ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยลมหนาวแล้วเนาะ อีแม่เพิ่นจะไปจกหญ้าเนาะพี่น้อง สนุกใส่ฝุ่นแล้วจะสิไปน้ำหลังเพิ่นเนาะ ลมแห้งแห้งพี่น้อง ทั้งภาคก็งามงามนะ ไปสนุกกะ พุ่นแหละเนาะสวนกะ แคมห่วยพุ่นแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอด กุมแตงสิร้อยเนาะพี่น้องสนุกสิพาเบิ่งเนาะ อะไรกระสอบฝุ่นพี่น้อง ออกแล้วพี่น้อง ออกหมดแล้วเนาะสนุกสิใส่ฝุ่นพี่น้อง ถมไว้เนาะ ให้มันสุ่มอะไรพี่น้อง เพราะว่าคันมันมีฝุ่นมันก็สิแห้งเนาะนี่ มันออกหมดแล้วมักถั่วกะ นี่พี่น้อง ออกหมดแล้วเนาะ โอเคพี่น้องสนุกสิพาใส่ฝุ่นเนาะบัดนี้ผู้ มันออกหมดเลย ล้มนะ คนกินง้อพี่น้องเอ้ย น่ะดินมันแห้งเนาะพี่น้องใส่ฝุ่นแค่นี้ ใส่ฝุ่นให้มันงาม ดินจะบ่แห้ง ฝุ่นขี้งัว มันก็กว้างเติบได้พี่น้องเอ้ยเผื่อสิแล้วเนาะ แล้วถั่วกำลังงาม ปลูกพอได้กินเนาะพอได้ชื่อเพิ่น นั่นเพิ่นบ่ได้หามันชื่อเลย งามแล้วมักถั่ว เพิ่นสิแล้วเพิ่งเติบได้อพี่น้องเอ้ย มันก็บักหลายหนึ่งเนาะ แต่เรายังไม่ได้หัวซ้ำเนาะ รถจะแห้งเอง ใกล้สิแล้วแหละ แดดเนาะ แดดมันลมของกันเนาะ แล้วมันก็บ่เห็นใช่ไหมบ่ มันบ่ออกใช่บ่ ปลูกก็ได้แล้วพอได้กินได้หย่ำพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สนุกก็ใส่ฝุ่น แล้วไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง มื้ออื่นเช้าพุ่นแหละพี่น้องสั่งสีโฮสเนาะ ลายเติบได้พี่น้องให้หนึ่งเนาะ มักแตงสนุก นี่ งามอยู่พี่น้องเขากำลังเกิดเนาะ มักถั่วพี่น้องแถวนี้ ถั่วมักแตงเนาะ กำลังเกิดพี่น้องเอ้ย ใส่ฝุ่นแล้วแล้วพี่น้อง ปลูกพอได้กินเนาะพี่น้อง ฝุ่นกับบัลายเนาะ ใส่ยอมใส่พี่น้อง คุ้มออกคุ้มออกแหละ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้ บรรยากาศ ลมแห้งแห้งไง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแห่งแรงแห่งใจให้สนุกกันเด้อเนาะได้เห็นคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะพี่น้องสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสนุกสาวลาวเนาะ ไปเลยพี่น้อง สบายดีสวัสดี